สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมาดู trailer สิบสี่ ครั้ง I love you two thousand <laughs> ตอมอรีแอควันนี้นะครับผมตอมอจะพาทุกคนย้อนเวลากันนะครับผมกลับไปสู่ สิบสี่ ครั้ง คือทีมงานบอกมาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอมอคนดูนะ เพราะว่ามันน่าจะ relate กับตอมอแบบว่าตอมอก็อายุปูนนี้แล้วนะผมได้ได้กลับไป สิบสี่ ครั้งเนี่ยจะเป็นวัย สิบสี่ ของเราหรือไม่ อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะทำให้ตอมอนึกถึงอดีตนะอย่างนี้ทีมงานก็ spoil มาแบบนี้ เราก็อยากจะดูว่าภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่า สิบสี่ ครั้ง I love you two thousand เนี่ยจะ relate กับเราได้ขนาดไหนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปรับชมกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค อุ้ยองค์บากว้าย
สี่ปีไม่กลับบ้านกลับช่องอะไรอย่างงี้ อยู่ๆหายตัวไปอย่างงี้เป็นเพื่อนกันอยู่ปะวะ
อุ้ยเกมง
เอางี้
ู
แกเลิกอ่านที่เล่มไหนเดี๋ยวแกมายืมเราต่อ
ไม่อะ ลืมไปแล้วว่าเนื้อเรื่องเป็นไง
โอ้ แกเฮ้ยเมื่อก่อนคือต้องเช่าหนังสือจริงๆเช่าหนังสือการ์ตูนเข้าร้านหนังสือการ์ตูนนิยายขายดีก็แจ่มใสการ์ตูนที่ต้องมาดูก็ดราก้อนบอลวันพีซเอยไดเอยอย่างนี้สมัยนั้นเนาะต้องเดี๋ยวนี้มันเลื่อนเป็นเว็บตูนข้าวตูนเดี๋ยวสมัยนั้นคือต้องไปแบบรอต่อพี่ครับตอนนี้ไม่มีเหรออ๋อมีคนเช่าน้องเดี๋ยวรอเขามาคืนนะโอเคเราก็ต้องรอไปอย่างเงี้ยอุ้ยม่วนอุ้ยคิดถึงเด็กเลยคิดถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะ
ทำไมวันนี้หนีกลับก่อนอะงอนอะไรพี่ต่อเหรอ
อุ้ย
ภูมิใจนำเสนอข้ามเวลาเนาะ
ว้าย
เฮ้ย ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย เนี่ยดูหนังสือโป๊กันอยู่เหรอ
คนที่ไอ้กันมันชอบอะครับเขาจะชอบมันไหมอะครับ
เฮ้ย อย่าทำเป็นเล่นดิ
แก <laughs> ผีถ้วยแก้วคือการละเล่นยอดฮิตของสมัยนั้นแล้วก็กลัวมากกลัวมากคนหัวลุกกลัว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 เขาบอกว่าใครเอานิ้วออกคนสุดท้ายผีจะตามไปที่บ้านกลัวกลัวกลัวตอนนั้นกลัวมากเลย
เอาจดหมาย
จดหมายแฟนไง
อุ้ยแล้วก็การส่งจดหมายเงี้ยแต่แต่ฉันรู้สึกฉันไม่ทันการส่งจดหมายละฉันไม่ค่อยอินเท่าไหร่เออสเก็ตบอร์ดเออ
เชี่ย
มึงอะชอบมันได้ไงวะไอตัวบ่อนทำลายแก๊งเราอะ
โอเคขึ้นยังอะ
ทำไมกิฟออกจากห้องน้ำพร้อมผู้ชายอะ
ผิง เรามีอะไรจะบอกอะ
รักนี้ไม่บอก
กูเห็นมึงพยายามแล้วกูเหนื่อยเหนื่อย หนีใครมา แฟนใช่ปะ
เปล่า
ลงไปเลย
จากทีมสุขสันต์วันโสด เออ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  อุ้ย แก แก อันนี้คือประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยอะ โอ้ my god ฉันจำได้ฉันอยู่ในเหตุการณ์ แต่ตอนนั้นฉันยังอยู่ในช่วงวัยเด็ก ฉันจำได้พี่สาวฉันต้องมานั่งพับนกทีละตัวทีละตัวทีละตัว ใช่ปะพับนกใช่ปะ มันมีสองเหตุการณ์อะพับนก ตอนพี่บิ๊ก ดี ทู บี กับพับนกตอนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ประมาณนี้แหละ
อะไรกิฟไปไหนทำไมปิดบ้านเงียบอ่ะ
น้าจอดก่อนนะ
ยอมพวกมึงกูก็หมาแล้ว ใครหมา มึงถาม
เหยียบเลยพี่
อ่ะ
เอางี้จ้องที่ตาเขา จ้องเหมือนเอาไฟไปรนที่ในใจเขาแผดเผาเขาให้เขาร้อนรนอยู่ไม่ได้แทบคลาน
อุ้ย
โอ้ยผู้ชายหมดอารมณ์ทั้งประเทศ
อุ้ยสิบสี่สิบสองตุลาปีสองหกเอ้ยปีสี่หกไอ้ว่าอุ้ยสี่หกฉันก็เออฉันอยู่ช่วงวัยเด็กจริงด้วยฉันก็สิบเอ็ดอยู่ตอนนั้นน่ะใช่ปะไม่ใช่สี่หกเก้าขวบ <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ สิบสี่ ครั้ง แต่ตมอเหมือนได้กลับไป เก้า ขวบอีกครั้ง เออ อยากจะรู้อีกว่าในเรื่องจะมีอะไรให้เรารู้สึก relate อีก แค่เริ่มเรื่องมาก็คือองค์บากแล้ว คือเมื่อก่อนชอบดูมากองค์บากคือ the best the best movie forever มากๆ จาพนมยีรำเนาะสมัยเมื่อก่อนแล้วก็หม่ำจกมกเนี่ยที่แบบเอ้ยตามหาเศียรพระเอ้ยได้เอ้ยพอจบสุดท้ายแล้วเศียรพระตกลงมาข้างในเป็นทองเนี่ยโอ้รู้สึกแบบตอนนั้นคือว้าว amazing มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็เป็นโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ที่แบบตกพื้นพื้นแตกอย่างเงี้ยเกมงูเนาะเกมอาตะลุยอวกาศเนาะอะไรเงี้ยไหนใครไว้ใกล้ๆกันลองคอมเมนต์มาหน่อยสิแล้วก็มีอะไรอีกก็มีเหตุการณ์ Big ดี ทู บี ที่เกิดการสูญเสียยิ่งใหญ่ต้องมาย้อนกลับไปดูอ่าภาพเก่าๆของ Big ดี ทู บี แล้วเราลองคิดนะว่า แก Big ดี ทู บี อ่ะถ้าอยู่ในยุคปัจจุบันจะหล่อมากๆเพราะ Big ดี ทู บี ตอนนั้นว่าฮอตแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้ type Big ดี ทู บี คือแบบ type แบบพิมพ์นิยมที่ทุกคนชอบอ่ะ แกต้องหล่อมากๆแน่ๆเลยอะ Big ดี ทู บี คือแบบ ดาราเกาหลีไม่เกินจริงอ่ะโอ้คือหล่อมากๆตอนนั้นคือหล่อมากแต่ถามว่าตอนมาเมนใครเมนบีม <laughs> แต่ตอนนั้นก็คือเด็กน้อยอยู่ยังไม่ได้รู้อะไรมากมายนะครับผมแล้วก็มีอีกหลายๆเหตุการณ์เนาะอย่างเช่นการเช่าหนังสือการส่งจดหมายอย่างเงี้ยเด็กหลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยทันละที่ต่ำกว่ายี่สิบเนาะตอนนี้นะครับผมก็อยากจะให้น้องๆทุกคนนะลองไปดูเรื่องนี้นะครับภาพยนตร์ สิบสี่ อีกครั้งนะครับผม I love you two thousand นะครับผมก็เหมือนย้อนกลับไปยุค สองพัน หรือว่า วาย ทู เค นะครับผมทำให้ ทุกคนที่ไม่ทันเนี่ยได้รู้จักมากขึ้นว่าเออยุคนั้นสมัยนั้นเขามีปรากฏการณ์อะไรบ้างที่มันเป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์และประเทศไทยเนี่ยมีอะไรเด่นๆช่วงนั้นบ้างนะบอกเลยว่าต้องไปดูเพราะว่าแกแกจะได้เอามาถามแบบรุ่นฉันได้ว่าแบบพี่อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมคนถึงรักบิ๊กทีทูบีมากขนาดนั้นทำไมองค์บากถึงฮอตทำไมนั่นนี่นั่นถามกันได้นะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะ สุดท้ายนี้นะครับผมตมก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอมอรีแอค ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้วอย่าลืมไปดู สิบสี่ ครั้งกันนะจ๊ะไปละอันยอง